บ เดี๋ยวฟังเพลงกันต่อเลยนะฮะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดคุยกันมากนะฮะผมก็เป็นนโยบายนะฮะแล้วก็เป็นมาตรการแล้วกันนะครับในการป้องกันโควิดนะครับ จริงๆเพลงแอคนี่มีแต่เพลงสำหรับการนอนนะฮะแต่ทุกท่านอย่าเพิ่งหลับกันนะฮะ อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ ทั้งคืน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราป้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียงไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่ยาวข้างนอกอยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไป ส่งใจถึงกัน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราป้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียงไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่ยาวข้างนอกอยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไปส่ง ใจถึงกัน อยากเจอกันครั้งใดหลับตาลงฝันไฟ ส่งใจถึงกัน ส่งใจถึงกัน และกับฝันลำเอียงนะครับ ขอบคุณครับจะหลับกันหรือยังฮะ ยังไม่หลับใช่ไหมฮะ <laughs> ป้าตู่จะหลับแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้ขับรถมาไกลนะฮะมาจากเชียงรายนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่มาเป็นกำลังใจให้แอ๊คนะครับจริงๆแล้วแอ๊คนี่อยู่ภาคเหนือนี่ประมาณเกือบ เกือบยี่สิบวันได้แล้วนะฮะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะก็คือ <laughs> ท่องเที่ยวตั้งแต่เชียงรายนะฮะจนมาถึงเชียงใหม่นะครับก็คือเที่ยวตลอดเลยวันนี้ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปทานอาหารมาในหลายๆร้านนะฮะมาเชียงใหม่นี่น้ำตาลจะขึ้นนะฮะผมคาเฟ่เยอะมากนะฮะเราตะเวนกินกันแต่กาแฟอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียว ก็เป็นเมืองแห่งคาเฟ่แล้วกันนะฮะมาเชียงใหม่นี่ก็เที่ยวกันแต่คาเฟ่นะฮะแต่ก็ไปไหว้พระขอพรมานะฮะพระเจ้าทันใจนะฮะวันนี้ ดอยคำใช่ครับผมก็ไปขอพรมาครับว่าวันนี้ขอพวงมาลัยพวงใหญ่ๆนะฮะ ได้แล้วนะฮะทันใจจริงๆนะฮะ <laughs> สาธุครับ